สวัสดีครับพี่น้องกอบคนเลี้ยงงัวคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มีสาระดีๆนะครับของการเลี้ยงหมูครับผม กอบคนเลี้ยงงัวก็มีหมูนำครับบ่มีแต่งัวกับควายนะครับเด้อก็ได้เลี้ยงหมูนำอันนี้ก็เป็น อ่าฟาร์มหมูน้อยๆของกอบคนเลี้ยงงัวนะครับผม อันนี้ก็มีแม่พันธุ์สามแม่ครับผสมหมดแล้วเด้อครับเด้อทุกตัวเด้อครับเด้อ แล้วก็เป็นลูกของเขานะครับเป็นขุนขุนเองครับผมทั้งหมดสิบสามตัวนะครับอยู่ทั้งฝุ่นครับ แม่พันธุ์นะครับที่เลือกมานะครับส่วนมากกับคนเลี้ยงงัวนะครับสิเลี้ยง แม่พันธุ์อ่าสองสายครับเป็น อ่าลาดกับแล่นครับผม ก็ ก็เป็นลูกเองครับเป็นลูกของแม่นั่นที่ผสมมาแล้วครับก็มาคัดเองครับคัดเอาครับ คัดได้สองแม่นะครับผมผมเก็บไว้สองแม่กับตัวนี้ก็ เป็นสองสายคือกันครับ เป็นหยังคือต้องเลี้ยงแม่พันธุ์สองสายครับก็คือสองสาย อ่าเขาจะให้ลูกดีครับให้ลูกดกแล้วก็เลี้ยงลูกดีครับ อ่าเป็นหยังสามสายคือเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดได้คือกันครับแต่ว่าการขยายลูกการเลี้ยงลูกอาจจะบ่ดีปานใดครับ ก็ คนคนก็เลยบ่ค่อยนิยมครับ อ่าผมก็ นิยมสองสายครับก็คือเรียกเอานะครับเป็นแล่นกับลาดนะครับก็มาผสมลาดก็ได้ผสมแล่นก็ได้ครับ หรือสิผสมดูล็อกก็ได้ครับผู้ใดเพิ่นอยากได้ อ่าสายใดก็ผสมเอาครับ แม่พันธุ์นะครับการเบิ่งลักษณะแม่พันธุ์ครับแม่พันธุ์ก็ต้องเบิ่งนมก่อนครับอันดับแรกครับเบิ่งนมอ่านมมีจักเต้าครับส่วนมากนมมันสิเริ่มจากสิบสี่เต้านะครับเนาะของกอบคนเลี้ยงงัวเรียกเป็นสิบหกเต้าครับผม แล้วก็เบิ่ง อ่าส่วนประกอบหลายๆอย่างครับเบิ่งอีปิแหน่อีปิก็สิใหญ่จักหน่อยครับก็ แล้วก็เบิ่งขาหลังครับผมขาหลังก็ต้องเหยียดตรงครับบ่บ่บ่งอครับผมกีบขาก็ต้องดีครับเวลายืนก็ บ่บ่เฮ็ดให้เรารับน้ำหนัก ได้ดีครับกีบขาก็ต้องดีนำขาต้องเหยียดตรงขาใหญ่ครับส่วนมากสิเรียกขาใหญ่ๆแล้วก็แม่พันธุ์ที่ยาวๆครับผม อ่ามีสองแม่นี่ครับที่คัดไว้เนาะครับเนาะผสมแล้วเด้ครับผมนี่ผ่านรอบมาแล้วได้เดือนหนึ่งแล้วครับครบเดือนแล้วนะครับ แต่ตัวนี้ก็เป็นลูกแม่เดียวกันนะครับผมก็คัดไว้ครับ เบิ่งลักษณะบั้นท้ายใหญ่ๆนะครับพี่น้อง การผสมหมูแม่พันธุ์แม่สาวนะครับเนาะพี่น้องก็ต้องผสมจากประมาณแปดเดือนครับอย่าให้มัน หมูส่วนมากมันสิขึ้นสี่เดือนครับสี่ สี่เดือนปุ๊บนี่ส่วนมากคนก็สิผสมเลย นะครับผสมเลยผมบ่แนะนำครับเพราะว่าการคลอดลูกของ แม่ใหม่นะครับจะคลอดลูกยากครับเชิงกันมันแคบครับผม ก็ออกลูกบ่ได้ถ้าลูกตัวใหญ่ครับผม การอาหารการให้อาหารคือกันครับถ้าให้อาหารหลายลูกก็สิตัวใหญ่สิออกยากครับ ก็ให้มื้อละกิโลก็พอครับพี่น้องเช้าโลหนึ่งเอ้ยมื้อละสองโลครับเช้าโลหนึ่ง แลงโลหนึ่งก็พอครับผม ก็ผสมห้ำแหน่ครับผสมห้ำแหน่กากอาหารแหน่ครับ นี่จะเป็นแม่พันธุ์นะครับ แล้วก็ เวลาคลอดนะครับ หมูสาวส่วนมากก็ อยากบ่ค่อยอยากเบ่งออกปานใดครับก็ต้อง ซอยคลอดจักหน่อยเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ นะครับผู้ใดสิเลี้ยงแม่พันธุ์นะครับ ก็ดูแลรักษายากคือกันล่ะครับแม่พันธุ์ก็ ถ้าบ่เข้าใจเลี้ยงมันก็ สูญเสียทั้งแม่ทั้งลูกอะครับถ้า